สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับวิเวล่าในเกม R.E.P.O นั่นเอง ซึ่งแน่นอนนะคะ อย่างที่เคยบอกกันไว้ในไลฟ์ว่าเกมนี้เนี่ยเวไม่สามารถ live stream ได้จริงๆ เพราะว่าเล่นได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะคะ วันนี้เราก็เลยจะอยู่กันกับแขกรับเชิญสองท่าน ซึ่งก็คือ
สวัสดีครับ ดี เอ็ม Tesla Thunderbolt ครับ
ไนโกเองค่ะ
เราก็อยู่กันกับคุณเทสลาแล้วก็คุณไนโกะนะคะผมวันนี้ โอเคมา เราพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า Let's go
อ่ะ นี่คือคุณให้ผมมาแบกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ได้โปรดแบกฉัน
ใช่
โอเค
โอเค
ว่า
Headman Manner
Headman Manor ไป
Let's go
ผีไม่มีจริงคุณ
มีจริง
ฮะเดี๋ยวเมื่อกี้ฉันเห็นภาพอะไรแปลก
ทำอะไรคุณไม่ได้
เขา for with style ไง เขารีบเขารีบ ผีมา
โจรปล้นสุสานอันดับหนึ่งเฮ้ย stamina หมด
แถวนี้ไม่มีของเลยเหรอ ไม่มีจริง
ๆนั่นดิไม่มีไม่มี
มีมีสองชิ้นครับตรงนี้
กำลังตามไปครับ สักครู่นะ ไหนอะ
แบบหนึ่ง
ชิดในพี่ชิดในชิดใน
พี่ชิ้นในก่อนเลย เดี๋ยวผมขอดูรอบๆหน่อย
จอดไว้ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมเข็นมา มีสองชิ้น ทีละชิ้นอุ๊ยอะไรวะ อะไรวะ
หืม <coughs> เดี๋ยวอะไรลบเก้าร้อย
อ๋อมันเป็นกล่องหมุน มันเป็นกล่องหมุนแล้วมันบังคับให้ผมหมุน
กล่องดนตรีเหรอ่ะ
อ๋อ
ใช่ กล่องดนตรี
โอ้อีกสองร้อยวางวางวางได้ไหม
เรียบร้อย วางวางก็เละเลย โอเค เข้าใจแล้วที่บอกว่ามันหมุน
แล้ว
หมุนจริง
แล้วถ้าจับสองคนนะ
ลบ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 เอ้า ยังจะไม่ตรงอีก
ผมแค่ขยับรถเข็นมาใกล้ๆไหม
โอ้โห แบบ
ปล่อยเลยปล่อยมาปล่อย
มันติดอยู่ไหนละเออช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ
<laughs> ช่างมันเถอะ ถ้ามันจะเก็บยากขนาดนี้ โอ้ชิ้นนี้สองพันแปดช่วยกันยกแล้วกันเนาะอึบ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 โอเค ถอยมา ถอยมา ปีบปีบปีบ
ข้างหลังเป็นรถเข็น
รถเข็นอยู่ไหน โอเค
อยู่นี่อยู่นี่
เออ สวย ขยับได้ไหม ขยับสักนิดได้ไหม
ในนี้มันจะไม่มีอะไรเลยจริงๆเหรอ
เออ สวยมาก
นอกจากกล่องดนตรีติงตองนั่น
ประหยัดพื้นที่ขึ้น <laughs> ตอนนี้เราได้กันมาสองพันแปดไป
ตกใจ
อะไรตกใจอะไรก็รถเข็น
ไม่ไม่ได้อยู่ดีๆเห็นประตูเปิดไงอ๋อ
อ๋อผมเปิด เปิดใส่ เปิดใส่
ใช่
อุ้ย
โอ้ยชิตอ้า
อ่ามี ไอ้เฮดแมน เราจะจบกันตรงนี้หรือไม่ หลบใต้โต๊ะดีกว่า
เอือ อ๋อ
มีเด็กทารกอยู่ในห้องด้วย
กด control ไม่เคยโดนเลย
เมื่อกี้ผมเห็นเด็กนั่นแหละผมก็เลย
ออกมาเจอเฮดแมน ไปชิวชิว
นิ้วก้อยไปไม่ถึง
ชิว
control อ่ะ เปลี่ยนปุ่มแป๊บ
ชิว ไป ไป
อยู่ไหนกันอะ
โอ้โหอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ มันตอมผมอยู่อ่ะ
อะไรตอมคุณ
เฮดแมน หัวลอยได้ผมหลบใต้โต๊ะ
เอ่อส่วนฉันตายละ
ไปแล้วไปอัพมาไม่ไปไปไม่ไปไม่ไป
อืม
โอ้โห
ผม ผมมาหลบอีกห้องหนึ่งอยู่
ไปยัง ไม่ไปไหนเลยอ่ะ
<laughs>
เจาะลิ้นด้วยเรา
อู้เจอทีวีเครื่องเก่าราคาหกพันสอง
ผมยังไปไหนไม่ได้อ่ะเฮดแมนไปละ ไปละไปไหนไม่รู้มันไปละ
ห้องนี้โคตรเละเทะเลย What happened
เปิดไปจะเจอ
เด็กไปยัง
skeleton แล้วก็ Headman จ่อหน้า
ไม่นั่นไม่ใช่ skeleton นั่นโอ้
ผีเด็กไปแล้ว
Headman มาว้า
โอ้ยผีเด็ก
อะไรอะฝั่งนั้นอะไรอะ
ผมไปมองโดนผีเด็กอ่ะแล้วใครกระเด็นนั่นอ่ะ
ไม่ใช่ผม
ไม่มีนะอ๋อเราตายไง
ผมก็ว่าหัวใคร นี่เราจะตายตั้งแต่ด่านแรกเลยเหรอ
ก็อยู่ข้างหลังพี่ไงเมื่อกี้
อ๋อ
ก่อนที่มันจะเฮ Headman จะไปตอมพี่อ่ะ มันฆ่าเราไปละ
Headman เพิ่งผ่านหน้าผมไป ห้องเมื่อกี้มีของด้วย
เฮ้ยเพชรอยู่เมื่อข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังใครอ่ะ
ข้างหลังข้างหลังพี่เวทอะค่ะ
แป๊บนึงยังไม่สนใจเพชรรถเข็นอยู่ไหน
ผมกำลังเข็นรถเข็นไป
นั่นแหละรถเข็นอยู่ตรงนู้นอะนี่ไง
ผมมารับแล้ว
อ่าตกใจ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 
ปะ
ทางที่เดิน
ผมอยู่ในโหมดเซนซิทีฟกับอะไรหลายๆอย่างที่ขยับได้ เออ
ทางเดินที่พี่เวเดินมาเมื่อกี้ไอ้ตรงห้องที่ไปหลบใต้โต๊ะอะเดินออกมาจากห้องนั้นปุ๊บเจอเพชรเลย
แต่ว่าตรงเนี้ยมีทีวีหกพัน
อ่ะห้องนี้มีของ เอ้ยยกได้ไหมหนึ่งสอง ต้องช่วยกันสองคน
โอ้โหทีวีตู้ด้วย
ถึงไม่มีทีวีตู้เย็น
ค่อย
ก็ไม่เห็น ยกสูงสูงสูง
ๆจะใส่รถเหรอ
ใช่ใช่
ใส่ได้เหรอ
ได้แหละ วาง นี่ไง พอแล้วมั้ง เนี่ยหมื่นกว่า
ถอย
อ่าโดนรถทับอ่าโดนทับรถทับรถทับรถทับ
โดนไถไปเรื่อยๆโดนไถไป
ขยับไม่ได้
เฮลโลดีนี่ ไม่ไม่เก็บศพเพื่อนมาเหรอ เราเก็บมายัง
อ่าเขาอยู่ในนั้นเขาอยู่ในรถผม
อยู่ในรถ
โอเคทาง
โยนใส่รถละ
ไปละ เดี๋ยวเฮดแมนมาไปเลยแล้วกัน
อ่าเราต้องรอคุณเพื่อนไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่
มาเร็วมาเร็วนายโกะนายโกะเฮดแมนมาแล้วพ่อมึงมาแล้ว
มาแล้ว
เร็ว เร็ว เร็ว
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 สิวะ
สตาร์ทสตาร์ท
เร็ว
เร็ว
สตาร์ท
อ่า
อ้า
อู้ แต่เกลียดการบอกว่าเฮดแมนมาแล้วพ่อมึงมาแล้ว โคตรแย่ รอบนี้เราเอาอะไรกัน
ผีไม่มีจริงคุณ มาแล้วพ่อมึงมาแล้ว
มาแล้ว
เร็ว เร็ว เร็ว
เร็ว เร็วสตาร์ท
เร็ว เร็ว
โอ้โห เต็มหน้าเลย เอา คุณจะเอาอะไร คุณจะเอายกน้ำหนัก
ทรงพลัง ผมผมอยากทรงพลังผมแข็งแรงผมจะได้ยกตัวตัวคนเดียวได้
ผมเอาสปรินต์แล้วกันเนาะ
เอา stamina เธอเอา sprint หรือ stamina นะพี่เว
เฮ้ยมีรถด้วยรถตรงนี้
ก็ stamina ของ sprint ไง
โอเค
เอา stamina ไปเพื่อ sprint
ใช่
ถูกต้อง
ไป ไปแบบเป็นงาน อีกแล้วเหรอ
ฮะใครถืออะไรมา
ระเบิด อ้า โน
ตายเลย
ภาพตัด ภาพตัด อย่าบอกนะว่าต้องชุบ
เอาเอพีไม่รีด้วย
นั่น
ฮะ
บาดเจ็บจากตะกี้บาดเจ็บต่อ
คุณเทสลาคะ
นั่นไง เล่นเล่นไม่เข้าเรื่อง เล่นไม่เข้าเรื่องอะ ไม่เอาสลิทิ
นี่พอเรา
เออ
ลินไม่เอาสลิทิลินไม่เอาสลิทิลิน
มาถึงเรา reset เอพีมั้ง
ไม่เอาสลิทิลิน
ใช่ใช่สลิธีน
เออ
แต่ตรงนี้จริงๆก็แอบรู้สึกว่าน่ากลัวอยู่ดี
ก็ดีกว่า
สองที่
ความทรงจำไม่ดีเลยสถิติ
แปดพันเจ็ด
อุ้ยเครื่องชงกาแฟ
มีคอมพิวเตอร์ผมเอาไปวางไว้ตรง payload ต่อเลยนะ
อ่ะฮะ ช่วยกันยกได้ไหมอันนี้
อยู่ตรงหน้าบ้าน
อันเนี้ย ช่วยยกหน่อยดิ
อ่ะ
แป๊บไงเดี๋ยวไป
เออ สามพันแปด เรายกกันได้แค่นี้ว่ะ ค่อยๆลงได้ปะค่อยๆวางรอคุณเทสลาก่อนดีกว่า
มาละมาช่วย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 ละ
เออ
เออหายไปแล้วสองร้อย
ไม่เป็นไร ก็ยังได้
อือ
ตังค์อยู่
ไปไหน
เอาไปวางเอาใส่รถเข็นแล้วไปวางไว้บน
payload เลย
payload เลยไปมันใหญ่
ได้
ได้แล้วมั้งนี่แหละ
โอเคอ่ะต้องให้คุณเทสลาวางลง payload ให้เออ
โอ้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 รถชนรถทับอ่ะ
ใช่โดนชนรถรถกระแทกผนังเอ้ยยกอันนี้อึ๊บห้าพันหกแล้ว
ดัน
หกพันเจ็ดแล้วเติมอีกนิดนึงก็ได้แล้วเนี่ย
มันเจ็ด
payload เนี่ย
เมื่อกี้เจอกบราคาพันหนึ่ง
มีอะไรแบบนี้
เฮ้ยเสียงอะไร
ผมโดนอะไรอ่ะช่วยด้วยทุกคน
มันมีเสียงคนหอบมา
ใช่แต่ผมหายไปไหน
ใครรับพาตัวคุณไป
ไม่รู้เมื่อกี้มีเสียง
ไม่รู้
วิเวล่า
คนหอบวิ่งมาแล้วก็หายไปเลย
ไอ้ยะไอ้ไอ้ปลาปลาปลา
ผมโดนลักพาตัวมา
วิเวย่าอยู่ไหน
อยู่อยู่ตรงนี้ไม่กล้าขยับเลย
ปลาพ่นพิษไปแล้วมั้ง
ไม่ไม่ไม่ยังอยู่เสียงหายไปแล้วนะ
เออกลัวมันคืออะไรอ่ะผมโดน
น่าจะไปแล้วมั้ง
kidnap
มาแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอวิเวย่าแล้ว
ผมโดน kidnap มันคือตัวอะไร
อะไรมีค่าบอนไซ
ไม่รู้
คือเมื่อกี้มันแบบน่ากลัวเสียงหอบแหกๆด้วยอะอะไรอะน่า
บาด
จริง
กลัว
เจ็บไหมวิเวย่าบาดเจ็บไหม
ไม่เจ็บแค่กลัว
วิเวย่าไม่บาดเจ็บแค่กลัวโอ้ย
วีไม่ยาก
อะไร
วีเอ้
อุ้ยสองร้อย
อะไร
ยนี่ไงนี่ไง invisible เมื่อกี้เนี่ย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 มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว
อ๋อ in the invisible เอ้ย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 
ช่วยด้วยช่วยด้วยเออนี่เราคือทำไมต้องเสียงหอบด้วยอะน่ากลัวชิบหายเลยมันเอาผมมาล็อก
กำลังตามมา stamina หมด
เออมันกำลังเดินกลับไป
ไม่ได้เป็นอะไรมากกว่าความน่ารำคาญ
น่ากลัวคุณเดล่าช่วยด้วย <laughs> ไม่ชอบเลยรู้สึกเหมือนโดนคุกคาม
ตามข้าพเจ้ามา harassment น่ะเราอ่ะผู้หญิงเขาบอกไม่เอาก็ไม่เอาสิ
<laughs>
จับตัว lady ได้ยังไงเนี่ยเราเอาผมว่าผมเดินชนเขา
อุ้ย
ใช่ไม
อ่ะปะอ่ะอ่ะเต็มที่เลยเต็มที่เลยผมดูแลตัวเองได้
่
เออ
ไปไหนอ่ะ คุณเทล่าหายไปไหนแล้ว
อืมอืมปลามาใส่ปลาเหรอ
ไม่รู้อะโดนหิ้วไปแล้วอะ
ปลาพาผมมาให้ปลากินน่ะ โอ้ยผมโดนปลางับ
ฮะ ปลาอะไร
ผมโดนปลางับ
ปลาอะไร
ปลาพ่นพิษ
ผมกลัวผมกลัวไอ้ตัวเมื่อกี้
อ่ะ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 เต็มที่เลยเขาพาผมทัวร์โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ โอ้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 
ผมบ้วนปากผมบ้วนปาก ปลาไปแล้วเนี่ย ไปไหน
มันยังหายใจหอบพืดฮาดใส่อยู่เลย
ปลาผมพ่นพิษใช่ป่ะถ้าผมหันชนะพวกคุณผมจะพ่นพิษใส่
อีกพันห้า
ใช่
กลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลก
กินปากไม่ใช่เรื่องตลก
อ่ะหายละ
เออนายโกอย่าไปยืนใกล้เขาเดี๋ยวเขาอ้วกใส่ ระวัง
น่ะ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 
โดนหิ้ว
อุ้มอีกแล้ว
อุ๊ยเจอพัดลม อุ๊
เออผมไม่ชอบตัวเมื่อกี้เลยอะ รู้สึกทรมา
พัดลมราคา สองพันเก้าแต่โดนพัดปิวเพื่อนระวังนะ
มันพาผมอุ้มไปกลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลกอยู่เนี่ย ตรงนี้มี
ไปไปไป
มีเอ่อมีกีตาร์ผมเอากีตาร์ไปไว้ให้พวกคุณได้ป่าวะ
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยถ้าอันนี้เราก็จบแล้วปะ
ลองดูกัน
เดี๋ยว เมื่อกี้เราชน Invisible
โอ้โห ลักพาตัวมา harassment แล้วยังจะทำราคาหายอีก
ผมได้ยินเสียงหอบหายใจอะ
อ่ะผมเองพวกคุณเอาไปวางไว้ก่อนก็ได้
เสียงพัดลมมันกลบหมดเลยอะ
วางเลย
วาง เอา
เอา เอ้ย
แป๊บนึงไปไกลๆก่อน
อะไรแป๊บนึงผมโดนอะไร
โดนพัดลม
คุณถอยออกมา
ใครทำอะไร
คุณถอยออกมา
ผมมองพวกคุณไม่ดีมันจะอ้วก
มันอยู่ยาวเลยเหรอ
อืมจนกว่าผมจะหาบอกคืนมาได้
อ่ะนี่
อะไรเนี่ย Invisible
ตังเหลือ
ไปไหนอีก
ใช่
อันนี้ของเหลือ
อืม เต็มที่เลย
เก็บไปเลย เมื่อกี้ไม่มีอะไรอยู่บนหน้าพี่เทสซาแล้วนะ
เอาที่พอใจ
ใช่ใช่แต่โดน Invisible ไอ้นี่
ออกละออกละปลาหนีไปละ
ลากไปละ
ใช่แต่โดน Invisible เก็บตัวไป
อืม
เราต้องไปไหนต่อหา payload อีกที่
นั่นสิ
มันพาผมมาที่ payload พอดีเลยเว้ย
คุณอยู่ไหนอะ
มีประโยชน์นี่คุณ นี่
แปดพัน
อ๋อข้างนู้น
ขอบคุณมาก
ห้องนี้มีอะไรปะอุ้ย
อุ๊ย อย่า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 
เออเออเอ้ยไม่ทันแล้วอ่ะ ใครโดน
ไม่ไม่ฉันไม่ได้โดน
ไม่มีใครโดน
เมื่อกี้เมื่อกี้จะกดปุ่ม alternate ได้ปุ่ม spacebar จากหลบใต้โต๊ะกลายเป็นปีนขึ้นโต๊ะ เอ้ยมันลอยมา
โอ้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  โอ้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  จุกจุกรอบโต๊ะจุกรอบโต๊ะไม่อย่ามาอ้วก
เข้ามา เข้ามาใต้โต๊ะไหม
อีกแล้วจะพาไปไหนฮะเรา
หลบได้เหรอไม่ได้ดิไม่เห็นได้ดิใต้โต๊ะหลบไม่ได้เว้ย
อ้า ใครโดนหิ้วไปแล้วน่ะ
คุณผมผมโดน Invisible Heal
คือขอโทษนะในจังหวะที่เรากำลัง
ผมผ่านตัวอะไรสักอย่าง
ในจังหวะที่เรากำลังหนีตัวอ้วกอยู่มันก็มีคนโดน โดนหิ้ว
หิ้วผ่านหน้าไป
ไปก่อนหน้า ไอ้เหี้ยว่าได้
คือเห็นด้วยสีแดงๆผ่านหน้าแล้วเสียงหายใจหอบๆเลยแบบฮะอะไรนะอะไรเกิดขึ้นนะตอนนี้บ้าง
ผมโดนอุ้ม
จริง ไปไปกันเถอะในโกะไม่รู้แต่ไปกันเถอะเราอะไปกันเถอะ
ไปแล้วใช่ไหม อ่ะ
ผมรับผิดชอบตัวเองได้พวกคุณไปกันเถอะ เขาน่าจะอุ้มผมพาทัวร์
อ๋อฉันกดเป็นออโต้ไว้นี่หว่า
ผมรับผิดชอบตัวเองไม่ได้
แป๊บนะ อุ๊ยมี
เสียง
ใครหอบมาอีกแล้ว
ช่วยด้วย
เอ้ยฉันโดนหิ้ว
ช่วยด้วยคุณเทล่าช่วยด้วยเห็นแล้วกำลังตามไป
ฉันโดนหิ้ว
โอ้
คุณผมไม่เห็นพวกคุณ
ผมเจอตัวอ้วกแป๊บนึงผมเจอตัวอ้วกผมเจอตัวอ้วก
โอ้ย ไปแล้วนะ
ไม่ห้องห้องที่เขาพาเธอไปอ่ะ
โดนหิ้วมา payload
มันหืดหอบไปนู่นแล้วอ่ะ
เพื่อนหน้า payload มีตัวอ้วก
ฮะ ใช่ตัวอ้วกอยู่นี่ตรงหน้าฉันเนี่ย ตัวหนึ่ง ช่วยด้วย ใครอยู่ใกล้ๆผมอ่ะนั่นคุณเทสลาหรือไม่
ไหนผมกำลังมาผมอยู่ตรงรถเข็น
โอ๊ย แป๊บนึงใช่ผมก็อยู่ตรงรถเข็นผมหลบตัวอ้วกอยู่
เอ่อเดี๋ยวนะผมน่าจะดึงได้ปะ
โอ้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  คุณคุณหลบคุณคุณ
ผมปล่อยให้คุณเว เล่น
เล่นอ้วก
คนฟองเล่นก่อน
เออเออ เออ
อย่าบอกว่าห้องนี้ไม่มีอะไรจริงๆดิ ห้องตั้งใหญ่
ไม่มี
ใครโดนอะไรเกาะหน้าเพื่อนอย่า
ใช่เดินลงไปลงไปลงไป
อย่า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 เข้าไปใกล้คุณเว
อย่าเข้ามาใกล้
กลิ่นปากคุณเวตอนนี้ไม่ใช่เรื่องตลก
They ask you how you are, you just have to say that you're
ไม่ได้อยากมีกลิ่นปากเลยเออ
อ้าออกไปแล้วชิบหายแล้ว
ฮะ
ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว
ไปไปกันเถอะ รถเข็นอยู่ตรงเนี้ย
สปอนเซอร์ยาสีฟันต้องเข้าแล้วคุณเว
ไม่
เออ
ไม่ใช่ความผิด
คุณเวใช้เทพตึ๊ด ใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่ <laughs> ตอนนี้เรามีอยู่หกพันราคาอีกสองพันอะ
ทำไม
โอ้ขาดอีกเยอะเลยเดี๋ยวนะ ผมก็หยิบมาเยอะเท่าที่หาเจอแล้วนะ
โอ้ ใช่รู้สึกว่ามันหาไม่ค่อยเจอเลยอะ
อุ้ยอุ้ยกลิ่นปากมนุษย์กลิ่นปาก
อีกแล้วเหรอ
ห้องนี้ไม่มี เรามีตรงนู้น
ไอตัวกลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลก
โอ้
ขาดอีกนิดนึง สองพันโดยประมาณ
เท่าไหร่ โอ้สองพันหนึ่ง
ต้องวิ่งไปอีกฟากนึงช่วยไม่ได้
ผมไม่ได้เอารถมานะ บอกก่อน
ผมไปเอารถมา
เอ้ย ตรงนี้มีชิ้นหนึ่ง
อืม
หกร้อย
อ๋อ
ดนตรีเร้าหรืออีกแล้ว
นั่นสิ มันอยู่ตรงทางฝั่งที่ฉันจะเดินไป
คุณเทสลา ผมมีของมาให้
ใช่เลยใช้รถใช้ใช้ไว้ตรงนั้นก็ได้
อ้าว
ผมเข็นรถไป วางไว้ตรงนั้นก็ได้ค่าเท่ากัน
ดนตรีเล้าหรือมากตรงนี้ มันเป็นเสียงเก่ง
ดนตรีเร้าหรือไปปะ รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยอะ
ๆระวังนะห้องข้างหน้า รู้สึกไม่ปลอดภัยอะ แต่มีคนเดินเดินชิลมากเลยอะ
เขาดูแลตัวเองได้ เราไม่ นี่คือของ ไนโกไนโก
ทำไมเสียงมันเล้าหรือจัง
นี่คือของ
มันก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะคุณเฮ้ยหรือว่าขึ้นไปได้วะ ขึ้นไปได้ก็ไม่มีของมีค่า
คือฉันพยายามจะเข้าห้องนั้นแต่ว่า
ห้องนี้เหรอ
อืม
คิดว่าน่าจะมีของนะ
อ่ามี
ใช่
อืมเอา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 ตามที่สบายใจ ผมเจอของละ
อะไรอะเขาพูดอะไรอะ
น่าจะโดนอุ้มอยู่แหละ
ผมโดนอุ้มผมไม่รู้พวกคุณเกิดทันช่วงแบบ
ฉันได้ยินเสียงในดิสเนี่ยแล้วเขาอยู่ไกล ไม่เห็นมีอะไรเลย
อุ้มเป็นชูวิทย์เลย
ในตู้ก็ไม่มี
บอกอายุหมดอะคนที่ทันเรื่องนั้นอะ
หืม
คุณเวเกิดไม่ทันอ่ะจี
สวัสดีค่ะ
เหมือนจะคุ้นๆเคยได้ยิน
ผมยังอยู่ประถมอยู่เลย เรื่องนั้น โดน
เสียง
ไม่มีอะไร
อุ้ม
ได้ยินเสียงมอ
เลยอะ
คนเดียวที่จะ
ไซค์
คนเดียวที่ผม
ฮะ
happy เวลาได้อุ้มโดนอุ้มคือคุณเวเท่านั้นแหละคนอื่นผมไม่ให้อุ้มแล้ว
เอ้ย
พอได้แล้วอ้าวนั่นอ่ะขับชนได้ป่ะ เอาหนีอีก
อืม
ห้องเมื่อกี้หาไม่เจอเลยอะ ไม่เจอของเลยนะ ตอนนี้คุณเทสลาอยู่ไหนอะ
ห้องนี้มีเพชร
นั่นสิหายไปแล้วอ่ะ
ผมมาเอาของ คือสองพัน
ตรงนี้เหรอ
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ
มันเป็นห้องที่ผมโดนอุ้มมาบ่อยๆ
เออ
มีของอยู่
เออเออ
อีกละ
เออ นายไม่ ผมเกลียดตัวนี้อะ
อ่ะอ่ะอ่ะไปด้วยไปด้วย ไปไหนแล้ววะ
มันพามาที่ payload อะแต่ว่า ไม่ชอบอะ
มาละมาละ
ผมว่าผมได้มูลค่าของครบแล้วล่ะ
อีจ้า
ผมไม่ชอบตัวเมื่อกี้เลยอะรู้สึก traumatize สุดๆอะ
หมื่นกว่า
แล้วคือพี่เทสลาแกไปไหนแล้วน่ะ
ในฐานะผู้หญิงก็ได้ในฐานะผู้หญิงก็ได้ไม่ชอบ
จริง เราได้แวะไปตรงไอ้ห้องที่มีอ้วกยังนะ
เออ ไม่รู้อะ
ไป
ที่เราเดินเข้าเลี้ยวเข้าไปตร่งประตูพังแล้วเจออ้วกอะจำได้ปะ
คุณรอกันที ที่เอาเอ็กซิก็ได้ผมกำลังผมได้ของครบแล้ว
เอางั้นเลยเหรอ
ผมได้ของครบแล้วผมเอารถเข็นไป
อ้วกมันน่าจะไปตรงอื่นแล้วเปล่า
payload
โอเคได้
อ้าวนี่ไง
ครบแล้วเห็นไหมได้เป็นหมื่นเลย
อ้าวโอเคงั้นจบละ
อู้ งั้นเราไปรอที่รถ สรุป
ฝีมือ
สรุปไปถึงรถโดนอุ้มออกมาจากรถ
ผมบอกแล้วผมดูแลตัวเองได้
รถ รถอยู่ไหน
อยู่นี่ สีน้ำเงินน้ำเงินเอ้ยสีฟ้าสิโทษ ทางนั้นแหละถูกแล้วมา จบตอนนี้ไม่ไหวแล้วต้องอ้วก
เก่งมากวิเวยา
พี่ยาเหนื่อยแล้ว
อ่ะ
มาเร็วมาเร็ว
หน้าเป็นอ้วกอีก
มาเร็วมาเร็ว
กำลังวิ่งไปกราฟ
รอ start engine อยู่กราฟ
มาแล้วเฮ้ย
โหมาพร้อมอ้วกเลย
โอ้โห
มาพร้อมอ้วกเลย
กลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลก
เออ
ผมไม่มองคุณ ไม่มอง ไม่มองหน้ากันไม่มอง
เย
เย้้
ไว้ไว้ part สองค่อย ค่อยต่อเราดาแล้วกันนะ
ได
อันนี้เราเราเราช้อปปิ้งเราช้อปปิ้งกันให้เสร็จก่อนปะแล้วก็จะได้
้แล้ว เห็นไหม
save ไว้
อ่าได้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 ผมไม่ปาระเบิดเล่นละระเบิดอันตราย
โอ้โหมัน มันอันตรายอยู่แล้ว
เอ่อ map player เขาอัปเกรดคืออะไรอ่ะ
นั่นสิ มันไอ้นี่เปล่าบอก บอก เพื่อนบอกว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนในแบบ
ผม ผมเอา range แล้วกันนะผม ไม่เน้นยกไกลผมเน้นยกถึง เอ้ยไม่ใช่ผมไม่เน้นยกของหนักผมเน้นยกถึง
ผมเน้น ยกหนักแล้วกัน
ก็จะเหลืออีก
เอ๊ะมันมี double jump ด้วยเหรอ
ใช่มี double jump ด้วย
มีจำมันจ
แต่เราเหลือนี่ไงแต่เรามีเนี่ยเหลือพอดีเลยสิอ๋ออันนั้นคือ
แต่ไม่ได้ใช้หรอก
double jump เราเราได้แค่ไอ้กล่องฟ้าข้างล่างเนี่ย
แต่สำหรับผม
ในกดจะซื้ออะไร
สำหรับผมความแข็งแรงมีผลมากกว่า
มันเหลือแค่สี่เคงอะ
ำอ่า stamina ก็ได้มา
โอเคปะ
เออมันอันอื่นมาซื้อไม่ได้แล้วถ้าจำไม่ผิด
<laughs> ขอโทษครับพวกผมใช้เงินกันเกิน
ไม่เป็นไร ทีละคนก็ได้
ยังไงเราก็ให้คุณเทสลาแบกอยู่แล้ว
ถูกต้อง เรา stamina เพื่อวิ่ง
เพื่อหนีและเอาตัวรอด
สวัสดีครับผมพี่เลี้ยงเด็กครับเทสลาทันเดอร์โบวันนี้มาพาน้องไนโกะและน้องวิเวร่านะครับ
อันนี้ของผม
เราเราจะต่อป่ะหรือว่าแค่กินกินโชว์แล้วก็จบ
กินโชว์แล้วจบเลยแล้วกันปะ
มักแบง
ถ้าอย่างนั้นนะคะ วันนี้เราก็จบแล้วกับ
มา
R.E.P.O part หนึ่ง part สองก็ตีเดิมเซิร์ฟนี้
ก่อนไปคุณเมย์อุ้มผมหน่อย
อุ้ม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 ทาคายทาคายเอ้ย อันนี้มันไม่มีขา พี่ต้องกดล้ม พี่ต้องล้ม พี่ต้องกดล้มก่อน แบะเอ้ยดีไงพี่ขาแล้ว เย้ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราก็จบคลิปกันเท่านี้แล้วกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สูงสู
ครับสวัสดีครับ
ง
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ